ไงฉันชื่ออลิเซียอายุ 15 ปี คุณเคยต้องกังวลกับความปลอดภัยของตัวเองในโรงเรียนบ้างไหม ฉันคิดว่ามันคงไม่เกิดขึ้นกับฉัน แต่เพราะว่าการแกล้งบ้าๆทำให้นักเรียนต้องกลัวจนต้องร้องขอชีวิต ถึงเวลาเล่าเรื่องของฉันแล้ว ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อน้องสาวฉันอากาธาและฉันฝันอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเอง ตอนที่เราขอลูกหมากับพ่อแม่เราอายุ6 ขวบเอง ตั้งแต่ตอนนั้นพ่อแม่ก็ปฏิเสธทุกครั้งที่เราขอ พวกเขาคิดว่าการเลี้ยงสัตว์ต้องมีความรับผิดชอบมาก แล้วเรายังไม่พร้อม วันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปก็มาถึง วันหนึ่งฉันกับอากาธากำลังกลับบ้าน เราแทบไม่ได้คุยกันเลยจนสังเกตว่าน้องสาวฉันทำตัวแปลกไป ปกติเธอเป็นคนร่าเริงช่างพูด แต่ตอนนี้อากาธากลับเดินก้มหน้ามองพื้นและกุมชายเสื้อตัวเองแน่น เหมือนกับว่าเธอมีเรื่องอะไรจะบอกฉัน แต่ว่าก่อนที่ฉันจะได้ถามเธออยู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก และเปียกชุ่มไปทั่วทั้งตัวในไม่กี่วินาที จากนั้นเราก็เริ่มวิ่งฝ่าฝนไป อีกไม่กี่ซอยก็จะถึงบ้านเราอยู่แล้ว แต่ว่าในวันนั้นเราก็ต้องหยุดเท้าลงก่อน ตอนนั้นเราได้ยินเสียงเห่าที่ดังมาก อากาธาและฉันมองหน้ากันด้วยความกลัว เราตัดสินใจเดินไปตามเสียงและเห็นหมาของเพื่อนบ้านกำลังล้อมลูกแมวอยู่ หมากำลังแยกเขี้ยวใส่และส่งเสียงขู่ แมวน้อยตัวสั่นกลัวอยู่ตรงนั้น เจ้าแมวน้อยทั้งหวาดกลัวและตัวสั่นจากความหนาวและความกลัว เสียงของพวกหมาน่ากลัวมากจนแม้แต่ฉันกับน้องสาวยังกลัว แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าทิ้งมันเอาไว้ตอนนี้ไม่ได้ เจ้าแมวน้อยตอนนี้ต้องไม่รอดแน่ ดังนั้นเราก็เลยมองไปรอบๆ แล้วก็เห็นกิ่งไม้ขนาดใหญ่วางบนพื้น ฉันหยิบขึ้นมาโดยไม่ลังเลและตะโกนพร้อมกับเหวี่ยงกิ่งไม้ไปมา ฉันไม่คิดเลยว่ากำลังหาเรื่องเข้าตัว และลืมคิดไปว่าหมาพวกนั้นอาจจะกระโจนเข้าหาฉันแทนก็ได้ และแน่นอนว่าฉันไม่อยากทำร้ายพวกมันเหมือนกัน ฉันแค่อยากไล่พวกมัน อากาธามองฉันอย่างตกตะลึงสักพัก แต่เธอก็เข้าใจว่าฉันทำอะไรอยู่และมาช่วย เธอเริ่มตะโกนและโบกแขนไปมา โชคดีของเราที่มันเป็นหมาเลี้ยง และด้วยความกลัวมันก็ม้วนหางแล้วก็รีบหนีไปเลย ฉันอุ้มแมวขึ้นมา และให้ที่หลบในแจ็คเก็ตของฉัน ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าหลงมาจากไหนแต่ด้วยความรักและความอบอุ่น แมวน้อยร้องออกมาแล้วก็หลับไป โถเอ้ย เจ้าตัวน้อย ฉันคิดมันอยู่รอดมานานแค่ไหนแล้วนะ ทันทีที่ผลของอะดรีนาลีนที่เจอหมาหมดลง อากาธากับฉันเพิ่งรู้ตัวว่าเราเจอปัญหาใหญ่เข้าแล้ว ใช่ เราช่วยน้องแมวได้ แต่เราจะเอายังไงกับมันต่อดีล่ะ พ่อกับแม่เราไม่ยอมให้เลี้ยงแน่ แต่ถ้าทิ้งเจ้าตัวน้อยเอาไว้ข้างถนน มันก็อาจจะไม่รอดแน่ พวกเราต้องทำอะไรกันสักอย่าง เรากลับบ้านไปด้วยความกังวล จากนั้นเราก็ขอร้องพ่อแม่ ให้เราเลี้ยงแมวน้อยตัวนี้ทั้งน้ำตา และเราก็ต้องตกใจมากๆ เมื่อในวันนั้นพ่อกับแม่มีบางอย่างเปลี่ยนไป ฉันเห็นว่าแม่กำลังลังเล แต่แม่ก็รู้ดีว่าแมวตัวนี้ไม่มีทางเอาตัวรอดได้แน่ และสุดท้ายหลังจากคิดแล้วคิดอีกแม่ก็บอกว่างั้นเก็บเอาไว้ก็ได้ จนกว่าจะหาบ้านใหม่ได้อะนะ บางคนอาจจะไม่ชอบคำตอบนี้ แต่ว่าฉันดีใจมากๆ หลังจากนั้นเราก็รีบคิดแผนใหม่กันทันที อากาธาและฉันตั้งชื่อให้มันว่าโอลิเวอร์ และเราจะไม่หาบ้านใหม่ให้มัน แต่ว่าเราจะให้พ่อกับแม่ติดมันแทน ในเวลาเดียวกันเราก็จะทำตัวเป็นลูกสาวที่ดีที่สุดในโลกไปเลย และจากวันนั้นเราก็ทำทุกอย่างที่ทำให้แม่ดีใจ เราทั้งช่วยล้างจาน ทำความสะอาดห้องแล้วก็เรียนให้ดีขึ้นด้วย คือตอนแรกเราก็ทำด้วยกันนะ แต่จากนั้นอากาธาก็ค่อยๆอู้งาน เธอยังทำตัวแปลกๆอยู่ เธอมักจะดูมือถือแล้วก็ทำหน้าเศร้า ครั้งนี้ฉันยังไม่มีโอกาสจะถามเธอเลย ฉันแค่อยากเลี้ยงแมวน้อยใจจะขาด ลึกๆแล้วฉันรู้สึกว่าถ้าไม่มีน้องช่วย ความพยายามของฉันคนเดียวคงอาจจะไม่พอ แต่ว่าโชคเข้าข้างเรา ทุกอย่างราบรื่นดี ไม่มีทางที่จะไม่ตกหลุมรักโอลิเวอร์เลย ทุกวันมันจะมารอฉันและพ่อแม่ที่หน้าประตู แล้วก็นอนโชว์พุงในท่าตลกๆที่ขอบหน้าต่าง แต่ที่สำคัญที่สุด ตอนที่เราจะเข้านอน มันมักจะมานอนบนอกแล้วก็กล่อมเราด้วยเสียงที่มันน่ารักน่ารัก ไม่นานโอลิเวอร์ก็กลายเป็นเพื่อนซี้ของฉัน ขณะที่อากาธาทำตัวแปลกๆ ฉันก็ใช้เวลาอยู่กับแมวน้อย และฉันดีใจมาก เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันพาแมวน้อยไปโรงเรียนในวันสัตว์เลี้ยง ในวันนั้นนักเรียนมากมายพาสัตว์เลี้ยงมาด้วยตัวเอง ทั้งหมา แมว แฮมสเตอร์ หนูตะเภา นกแก้ว มีนักเรียนบางคนเอาอ่างปลามาด้วยนะ แต่ว่าเพื่อนร่วมชั้นของเราลินดา คือดาวเด่นในวันนั้น เธอมักโดดเด่นกว่าคนอื่นในห้องเพราะว่าทรงผมและเสื้อผ้าอยู่แล้ว แต่กลายเป็นว่าไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าที่ต่างจากพวกเรา แทนที่จะเป็นหมาหรือว่าแมว เธอเอาตู้กระจกที่มีแมงมุมและงูที่น่ากลัวมาแทนค่ะ ทุกคนมองด้วยความตกใจ ฉันกลัวจะไม่กล้าเข้าใกล้เลย ลินดาดูพอใจกับปฏิกิริยาของเรา เธอหยิบแมงมุมขึ้นมาแล้วก็เอาไปให้ทุกคนดู เธอเอางูมาพันรอบคอ หัวเราะและล้อพวกเราว่าขี้ขลาด แต่ลินดาไม่ใช่คนเดียวที่เอาสัตว์เลี้ยงมาอวด เพราะว่าตอนนั้นเจสสิก้าเดินไปที่หน้าห้องพร้อมกับเริ่มพูดถึงสัตว์เลี้ยงของเธอ เธออุ้มแมวสีขาวน่ารักอยู่ และพูดอย่างภูมิใจว่ามันเป็นแมวพันธุ์ดีและราคาหลายพันดอลลาร์ เธอคงจะคิดว่าทุกคนคงตกใจกับเรื่องนี้แน่ แต่ <laughs> คุณต้องไม่เชื่อแน่ว่าทุกคนชอบใครมากที่สุด สุดท้ายโอลิเวอร์คือสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนชอบที่สุด ถึงจะไม่ใช่พันธุ์ดีแต่ก็สวยไม่แพ้ใคร ถึงโอลิเวอร์จะเป็นแมวธรรมดา แต่ว่ามันก็คือสัตว์เลี้ยงแสนสำคัญของฉัน เพราะว่าฉันเฝ้าฝันถึงมันมานานมากแล้ว สั้นๆก็คือเพื่อนของฉันชอบเรื่องราวการช่วยเหลือแมวมาก ฉันจึงได้ไปเรียนพละอย่างมีความสุข คาบเรียนไม่ได้ยกเลิก เราเลยปล่อยสัตว์เลี้ยงของเราเอาไว้ในกรงไปก่อน ทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในเวลาเพียงคาบเดียว เรากลับมาที่ห้องเรียน กรงทุกกรงเหลือแต่ความว่างเปล่า มีคนแอบเข้ามาในห้อง แล้วก็ปล่อยพวกมันออกไป แน่นอนว่าฉันกลัวมาก ฉันมองหาอากาธาแต่ว่าเธอหายไปไหนไม่รู้ หน้าต่างและประตูทุกบานในโรงเรียนถูกปิดอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยงหนีไป การหาหมาแมวไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าเมื่อได้ยินเสียงเจ้าของมันก็แทบจะวิ่งมาหาทันที การจับแมงมุมและงูมันน่ากลัวมากกว่า เรามองไปรอบๆทางเดินและตกใจทุกครั้งที่ได้ยินเสียง แค่ฉันคิดว่าถ้าแมงมุมทารันทูล่าตัวใหญ่กระโดดมาใส่หน้าฉัน ฉันต้องช็อกตายแน่ๆ แต่ลินดากลับทำตรงกันข้าม เธอสนุกซะมากกว่า เธอเอาแต่หัวเราะและบอกว่าคนอื่นปอดแหก ในตอนนั้นฉันและเพื่อนร่วมห้องคิดว่าเธอต้องเป็นคนเปิดกรงอย่างแน่นอนเพื่อล้อพวกเรา เราต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อจับสัตว์ทั้งหมด การกลับไปเรียนไม่ต้องพูดถึงเลย แต่ฉันไม่เจออากาธาตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้น แต่ฉันไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องนั้นแล้ว เพราะว่าฉันหาโอลิเวอร์ไม่เจอ สุดท้ายสัตว์ที่ยังหาไม่เจอก็มีแค่แมวของฉันและงูของลินดา ลินดาหารูปงูของเธอบนอินเทอร์เน็ตและให้เราดู เราจะได้รู้ว่าต้องหางูแบบไหน ในตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนกับเคยเห็นมันมาก่อน เพื่อยืนยันเรื่องนั้นฉันเปิดหาบทความเกี่ยวกับสัตว์โลกขึ้นมา และตอนที่ฉันอ่านหัวข้อของสัตว์เลื้อยคลาน ฉันก็ตกใจมากและเอาไปให้กับลินดาดู เมื่อเธอเห็นรูปเธอก็หน้าซีดในทันที ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอเลี้ยงงูพิษร้ายแรงเอาไว้ในบ้านโดยที่ไม่รู้ตัว มันมีงูสองสายพันธุ์ที่มีสีแทบจะไม่ต่างกันเลย พันธุ์หนึ่งมีพิษอีกตัวหนึ่งกลับไม่มี และคือความผิดพลาดของลินดาจึงซื้อผิดสายพันธุ์มา แค่มันยังไม่เคยกัดเธอก็ถือว่าปาฏิหาริย์มาก ดูเหมือนว่าเธอทำบุญมาเยอะนะ แต่ตอนนั้นฉันไม่อาจใจเย็นได้อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ก็มีงูมีพิษกำลังเลื้อยอยู่ในโรงเรียนเรา แล้วเราไม่รู้เลยว่าโอลิเวอร์และก็อากาธาหายไปไหน ด้วยความกลัวฉันวิ่งไปรอบโรงเรียนและตะโกนเรียกหา แต่ก็ไม่ได้ผล ฉันจึงจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น ในตอนนั้นฉันได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความกลัว ฉันไม่มีทางจำเสียงนั้นไม่ได้แน่ นั่นคือเสียงของอากาธา ฉันวิ่งไปตามเสียงและมาถึงห้องน้ำหญิง และในตอนนั้นฉันเห็นภาพที่น่ากลัวที่สุด อากาธาและเพื่อนร่วมชั้น แซม ยืนอยู่บนโถส้วมและมีงูขู่ฟ่อๆอยู่ตรงพื้น ฉันรู้สึกกลัวมากจนตัวแข็งไปหมด ถ้าเป็นชั่วโมงที่แล้วแล้วก็คงเข้าไปช่วยโดยไม่ลังเลแน่ แต่พอฉันรู้ว่าเป็นงูมีพิษ ฉันกลับขยับตัวไม่ได้เลย และฉันไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่มาช่วยเราจากสถานการณ์นี้ก็คือโอลิเวอร์ ฉันไม่รู้ว่ามันมาจากไหน เพราะว่าฉันหามันทั่วโรงเรียนแล้วนะ และอยู่ๆมันก็โผล่ออกมา และก่อนที่ฉันจะร้องโอลิเวอร์ก็อยู่บนตัวงูและก็กดมันลงกับพื้น มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยล่ะ ฉันกลัวงูจะหันไปฉกโอลิเวอร์มาก แต่มันก็กดงูเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัด งูตัวนั้นทำได้แค่ดิ้นไปมาไม่สามารถหนีหรือว่ากัดได้ สุดท้ายลินดาก็รีบมาแล้วก็เอางูนั้นกลับใส่ตู้กระจก และในที่สุดเราก็รู้ว่าคนร้ายคือใคร เขายิ้มอย่างรู้สึกผิด แซมยอมรับว่าเขาเป็นคนเปิดกรงเอง เพราะเขาคิดว่าถ้าทำแบบนั้นโรงเรียนคงจะหยุดสักพักหนึ่ง เขาชอบอากาธาและอยากใช้เวลาร่วมกับเธอ แต่เขาชวนเธอไม่ได้เพราะว่าพ่อกับแม่เขาไม่อนุญาต ฉันถึงได้รู้ว่าทำไมอากาธาถึงทำตัวแปลกๆช่วงนี้ ดูเหมือนว่าเธอจะชอบแซมมากๆเหมือนกัน เฮ้ย ใช่ มันเป็นวันที่ยาวนานจริงๆ และดีแล้วที่จบได้อย่างลงตัว แต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง ฉันควรบอกอาจารย์เรื่องแซมหรือว่าเก็บเงียบเอาไว้ มองอีกด้านหนึ่งเขาเกือบทำให้มีคนต้องบาดเจ็บ และถ้ามองอีกด้านเขาก็ไม่รู้ว่างูนั้นมีพิษ และฉันก็ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าโอลิเวอร์จะช่วยอากาธาเอาไว้ มันไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ